ถนนนครอินทร์พระราม 5 ครับเพื่อนๆครับหรือว่าที่ไหนก็ตามที่มันเป็นทางต่างระดับข้ามคลองหรือต่างระดับอะไรสักอย่างแบบนี้แล้วมีจังหวะลงจากต่างระดับหากว่าคุณเป็นเหมือนรถคันด้านซ้ายขออนุญาตนะครับจาก barrier นี้นะครับเส้นก้างปลายาวไปเป็นเส้นทึบประมาณ 30 เมตรอย่าได้แหลมเข้ามาเด็ดขาดถึงแม้ว่ามันจะไม่มีขีดเส้นตีสีไว้ให้หรือเส้นสีมันหายไปแล้วก็ตามอย่าได้แหลมเข้ามาเด็ดขาดถ้าคุณแหลมเข้ามาแล้วคุณรอดคุณจะย่ามใจกันเพื่อนๆครับแต่หากว่าคุณแหลมเข้ามาแล้วคุณพลาดคุณจะเสียใจครับเพื่อนๆเห็นไหมด้านซ้ายนะครับเพื่อนๆครับจังหวะนี้นะครับเส้นนครอินทร์พระราม 5 ข้ามต่างระดับมามันจะมีซอยแบบนี้เยอะมากครับเพื่อนๆครับระมัดระวังรถที่วิ่งพุ่งออกมาจากทางด้านซ้ายถ้าหากคุณมาคนเดียวแต่ถ้าหากมาเป็นแถวเป็นแนวเลยไม่เป็นไรครับแต่ถ้ามาคนเดียวระวังรถพุ่งออกจากทางด้านซ้ายมาระวังรถจากทางด้านขวาด้วยนะครับเพื่อนๆครับแล้วเส้นนครอินทร์ยาวไปแบบนี้มันจะมีรถจอดอยู่ข้างทางเยอะมากกินเลนขึ้นมาครึ่งเลนถือซะว่าเลนซ้ายนั้นไม่มีใช้เพื่อนๆออกมาใช้เลนขวานะครับเพื่อนๆครับอย่าพยายามไปวิ่งแค่ครึ่งเลนทางด้านซ้ายอันตรายจังหวะรถออกจังหวะเปิดประตูอันตรายจริงๆครับเพื่อนๆครับโดยเฉพาะใกล้เคียงบวกลบสะพานพระราม 5 มีรถจอดอยู่ข้างทางเยอะมากครับเพื่อนๆครับมันไม่มีไหลทางมันไม่มีขอบทางระวังชนกันครับ